เพลงชนม์ทิดาที่เป็นหัวใจของแฟนๆทั่วไปล่าสุดมีการโพสต์ข้อความที่สะดุ้งใจและสื่อความหมายที่ลึกซึ้งทำให้เราได้เห็นถึงความรู้สึกและความคิดของเธออีกมุมหนึ่งแต่ข้อความนี้มีความหมายอะไรถึงกับใครบ้างมาดูกันว่าเป็นอย่างไร เมื่อก่อนชนม์ทิดาได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องรักและความทรงจำกับเจ้าบ่าวเก่าของเธอทำให้เราได้เห็นว่าเธอกำลังพยายามรักษาหัวใจตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้แต่เธอได้รับการสนับสนุนและการฮีลใจจากคนรอบข้างทำให้เธอมีแรงใจมากขึ้น ล่าสุดเธอได้โพสต์ข้อความภาษาอังกฤษที่สะท้อนออกความคิดและความรู้สึกของเธอซึ่งสื่อความหมายถึงการขอให้คนที่ทำไม่ดีกับเธอได้พบกับคนแบบเดียวกับตัวเองบ้างข้อความนี้ทำให้เราเห็นว่าเธอมีความคิดที่เป็นมิตรและไม่อยากให้คนอื่นเจ็บใจเหมือนเธอ แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจจะทำให้คนมองเห็นแบบต่างกันได้คือการขอให้คนเจอคนแบบเดียวกับตัวเอง มันจะเป็นการทำให้คนเห็นความผิดของตัวเองหรือเป็นการทำให้คนเห็นความเจ็บปวดของเธอมันเป็นการทำให้คนเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเป็นการทำให้คนเห็นความเหลือเชื่อของการเป็นเหมือนกันคำตอบอาจจะแตกต่างกันไปตามความคิดของแต่ละคน เพลงชนม์ทิดาที่มีความคิดและความรู้สึกที่ลึกซึ้งนี้ทำให้เราได้เห็นว่าความคิดของมนุษย์มีความหลากหลายและความหมายที่แตกต่างกันไป มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดคุยกันอย่างลึกซึ้งคุณคิดอย่างไรกับข้อความของเธอมันเป็นการสื่อความหมายอย่างไรตามความคิดของคุณมาพูดคุยกันเพื่อเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งกว่า